ก็ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดีบรรดาสมาชิกนะครับ ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผม ก็วันนี้นะครับ มานำเสนอนะครับJoycom นะครับผม Joycom J3 นะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอุ้มโรงงานนะครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้นะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม ก็มาดูช่วงล่างครับผม ช่วงล่างสวยนะครับผม แท็กไม่ขาดนะครับผม นะครับแท็กไม่ขาดนะครับ สีอาจจะติดโคลนหน่อยนะครับผม แต่ว่าแท็กไม่ขาดนะครับอ๋อถังตัวนี้นะครับอุ้มเป็น ได้ประมาณ200กิโลนะครับผม ถ้าจำในสเปคไม่ผิดนะครับ รุ่นนี้นะครับมีตัวสับฟางในตัวนะครับผม มีสับฟางในตัวนะครับสับฟางให้วัวให้หญ้าให้วัวกินได้นะครับผมถ้าจะไม่สับก็ปิดไว้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับมานำเสนอนะครับ คูโบต้าJoycomนะครับผม ก็คันนี้นะครับเป็นเก่านอกญี่ปุ่นนะครับ เป็นเก่านอกญี่ปุ่น ระบบ ทุกระบบพร้อมใช้นะครับผม ชั่วโมงการทำงานเพียง 782 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม คันนี้นะครับสเปคอุ้มได้200 กิโลกรัมนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวคอรวงนะครับ2แถวนะครับ2แถวนะครับ สำหรับครัวเรือนนะครับคันนี้นะครับผมเกี่ยววันละ 4-5 ไร่นะครับ สบายนะครับผม 4-5 ไร่สบายแท็กสวย2ข้างนะครับไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ น้ำมันเกียร์นะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้ นะครับเช็คให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากได้รถเกี่ยวข้าวคอรวงญี่ปุ่นนะครับ คันนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับไม่ต้องง้อรถเกี่ยวใหญ่นะครับผม ไม่ต้องกลัวติดลมนะครับแก้ปัญหาเรื่องติดลมนะครับเด็กก็ขับได้นะครับ เด็กก็ขับได้นะครับผม ระบบมีปรับ คอสูงต่ำให้นะครับผมคันนี้นะครับ มีฟังก์ชันพิเศษนะครับสามารถเลื่อนสไลด์นะครับ เลื่อนสไลด์นะครับหัวเกี่ยวได้นะครับ มาฝั่งซ้ายก็ได้ฝั่งขวาก็ได้นะครับ แต่ว่า stroke ได้ไม่เยอะนะครับผม stroke ได้ประมาณ15 เซนนะครับผม stroke ได้15 เซนนะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็น พิเศษด้วยนะครับผม ติดระบบ ชุดสับฟางมาให้ด้วยนะครับ ชุดสับฟางนะครับผม รุ่นนี้ก็จะเหมือนคูโบต้าJoycomรองกระสอบนะครับในเมืองไทยนะครับใช้อะไหล่ตัวเดียวกันนะครับผม นะครับแท็กช่วงล่างสวยนะครับผม ใช้งานได้เต็มระบบ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อได้นะครับ0815445712นะครับ0815445712นะครับ ขอบคุณมากครับผม